สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลวันนี้พบกันอีกแล้วครับวันนี้ มิสเตอร์ชลมีโอกาสพาท่านผู้ชม มาสัมภาษณ์บุคคลสำคัญของวงการกล้วยไม้ท่านหนึ่งครับ บุคคลท่านนั้น เขาเป็นถึง นายกสมาคมพฤกษชาติแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับณ ที่พักของท่านเลยนะครับ ก็คือเป็นทั้งบ้านพักแล้วก็เป็นทั้งสวนกล้วยไม้ด้วยนะครับ บุคคลท่านนั้นก็คือครับ คุณลุงเย็นลือชานะครับ วีระวัฒนเมธินนะครับซึ่ง ก่อนที่จะไปพบกับท่านนะครับตอนนี้ท่านรู้แล้วครับว่าผมมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วแล้วก็บังเอิญพบกับภรรยาของท่านนะครับกำลังไปบอกท่านอยู่แต่ตอนนี้ครับ มิสเตอร์ชล ขออนุญาต พาแฟนๆ ชมสวนท่าน ล่วงหน้าก่อนเลยนะครับไปชมกันเลยครับ นี่ก็เป็นบริเวณสวนกล้วยไม้ของ นายกสมาคมพฤกษชาติแห่งประเทศไทยนะครับคุณลุงเย็นนะครับซึ่งบริเวณนี้เป็นช้างนะครับซึ่งโอ้ดูต้นครับสวยงามมากนะครับแล้วก็ใบนี่มันวาวเลยนะครับแล้วก็หนาปึกแลถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับสวนของท่านนี่ก็คือ มันเป็นเต็มไปด้วยความชุ่มฉ่ำนะครับแล้วก็เรียกว่า อยู่ในธรรมชาติจริงๆครับดูครับนกมาจิกดอกนะครับนกนี่ก็ไม่รู้เป็นไรนะครับชอบจิกดอกกล้วยไม้จริงๆมันน่าจะ กินเป็นอาหารเลยนะครับก็ บริเวณนี้เป็นบริเวณสวนแคทริยาครับ กล้วยไม้ของคุณลุงท่านเนี่ยผมทราบข่าวว่าแต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยท่านเรียกว่าคัดสรรเลือกสรรมาปลูกเลี้ยงนะครับ สายพันธุ์นี่ดีจริงๆนะครับ ท่านเรียกว่าคำวอร์ดอยู่ในวงการกล้วยไม้มาเนี่ยทั้งชีวิตเลยครับดูครับนี่แคทริยาดูมันออกดอก โอ้โหผมจะนับให้ท่านดูครับ1 2 3 4 5ดอกนะครับแล้วดูสีสันครับ เรียกว่า มันมีความสมบูรณ์แบบและความสวยงามในตัวแหละครับกล้วยไม้ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ สวยงามจริงๆเดี๋ยวผมคงจะต้องติดไม้ติดมือไปพัฒนาต่อแล้วครับ <laughs> ก็ ถือว่าเป็นการมาเยี่ยมชม ตอนนี้คิดว่าอีกสักพักหนึ่งท่านก็คงจะเดินมาถึงสวนแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราคงจะได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านวันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านเป็นซีรีส์เป็นตอนๆไปเลยนะครับอาจจะใช้เวลาหลาย EP ด้วยกันเพราะว่าทราบว่าท่านจะเปิดเผย เรียกว่าทุกอย่างจากประสบการณ์ของท่านให้กับทีมงานมิตรชลนะครับได้มาถ่ายทำเพราะฉะนั้นสไตล์มิตรชลคือพูดคุยกันเป็นกันเองนะครับแล้วก็ ง่ายๆนะครับไม่มีพิธีรีตองอะไรสำหรับวันนี้ ก็ดูครับชมสวนไปพลางๆก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะมาอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกตระกูลม้าวิ่งนะครับสีสันสวยงามสีหวานๆนะครับน่าจะเป็นพันธุ์แท้แต่ที่สำคัญครับสไตล์การปลูกของม้าวิ่งของคุณลุงเย็นนี่ผมเห็นแล้วนี่เป็นอะไรที่แปลกตาไปอีกแบบหนึ่งครับดูครับ เอาม้าวิ่งมาเกาะต่อนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยพบเห็นเท่าไหร่นักหรอกต้องเรียกว่ามีเทคนิควิธีการพิเศษนะครับเพราะว่าม้าวิ่งเนี่ยเขาเป็นกล้วยไม้ที่ เรียกว่าเป็นกล้วยไม้ที่ อยู่กับ พื้นดินนะครับแล้วก็เป็นรากกึ่งดินว่างั้นเถอะ ซึ่งถ้าไม่แน่จริงครับปลูกเกาะตอแบบนี้ไม่ได้ละครับก็คงจะต้องสัมภาษณ์พูดคุยท่านแหละครับว่าท่านทำได้อย่างไรนะครับเห็นไหมครับ <laughs> โหดูรากครับ พันตอนแน่นเลยนะครับก็ เดี๋ยว ไปพบกับท่านเลยครับ
นายกสมาคมพฤกษชาติแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ครับ
ครับอ๋อ ครับ
ก็เล่นกล้วยไม้มาไม่ต่ำกว่า60-70
ทีนี้
ปีแล้ว
ครับ
ปีนี้อายุก็85แล้ว
ครับของสวนนี่คือเป็นไออะไรนะมาวิ่ง
มาวิ่งลูกผสมครับ
ลูกผสม
ครับ มาวิ่ง สายพันธุ์หนึ่งแล้วก็ ฟาแลนอีควิติสอีกสายพันธุ์หนึ่งมาผสมกัน
อ๋อก็คือลูกครึ่งระหว่างมาวิ่งกับฟาแลน
ครับ เนี่ยอย่างยกตัวอย่างเนี่ยครับ
ครับ
ห้อยตุ้งติ้งตุ้งติ้งเนี่ยนะครับมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อไปเนี่ยก็ห้ามตัดห้ามอะไรเนี่ย ถึงแม้มันจะแห้งมันก็ยังตุ้งติ้งตุ้งติ้ง จนกว่ามันจะหล่นเราก็เอาไปปลูกครับ
อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ยบางคนมาเด็ดบอกเฮ้ยอย่าเด็ด เนี่ยอย่างเงี้ยเราจะต้องเอาไปปลูกครับ
เป็นศิลปะ
ครับ
ครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาที่สวนของ คุณลุงเนี่ยครับเป็นลูกค้า จาก ที่ไหนครับในประเทศหรือว่าต่างประเทศ
ก็ถ้า ก่อนโควิดเนี่ยมาทั่วโลกอะครับ
อ๋อ
มาทั่วโลกก็ เราจึงทำไม้หลากหลาย
ครับ
อย่างยกตัวอย่างพวกเนี้ย ถึงแม้จะมีกิ่งแห้งกิ่งอะไรต่างๆเนี่ย ก็ คนซื้อนี่ห้ามตัด ญี่ปุ่นนี่บอกห้ามตัดเลยรากแห้งรากแห้งมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
อืม
เวลาเขาซื้อไปเนี่ยพอลมมันพัดเนี่ยมันก็จะ แกว่งไปแกว่งมา มันแล้วออกดอกทั้งปีนะครับ
ครับ เขาเรียกว่าเป็นมุมมองของคนญี่ปุ่นเขาเนาะเขาชอบสไตล์นี้
ครับ ครับ
ครับ แล้วนอกจากพวกนี้แล้วสวนของคุณลุงเนี่ยเน้นไปไม้ประเภทไหนฮะ
ผมมีไม้ทัทุกชนิด
ครับ
เป็นลูกผสมมันนะครับ ไม้พันธุ์แท้ก็เยอะครับ
ครับ
ก็ถ้าเป็น ตระกูลม้าวิ่งแดงอุบลอะไรพวกเนี้ย ผมยัง ทำไว้เยอะ
ครับ
นะครับ ทำเยอะมาก แล้วก็หลากหลาย
ครับ
ถึงขนาดว่า ผมไม่ได้ทำขายดอกอย่างเดียว ขายต้นอย่างเดียว
ครับ
ขายเด็ดดอก
ตัดดอกด้วย
ไม่ใช่ตัดครับเด็ดดอกขาย
เด็ดดอก
ครับ
เอาเด็ดดอกก็ขายได้เหรอฮะ
เด็ดทีละดอกครับ
เอาแล้วเขาเอาไปทำอะไรครับ
เขาก็ไปอบแห้งแล้วก็ใส่ในโถแก้วครับ
อ๋อก็มีตลาดแบบประเภทนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
เป็นความรู้เนาะ
ครับ
ทีนี้อย่างรบกวนคุณลุงวันนี้ ช่วยพาชมหน่อยครับว่าที่ว่านอกจากว่าจะทำเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวมาดูครับเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวยกตัวอย่างนะ นะฮะ
มุมนี้ก็จะเป็น โซนกล้วยไม้ประเภท
ไม้เด็ดดอก
เป็นไม้เด็ดดอก
เนี่ยครับ
อ๋อ
จะเห็นก้านช่อเนี่ย
ครับ
มีดอกอยู่ข้างบน ก็เด็ดดอกไปแล้วเด็ดดอกตั้งแต่ข้างล่างเนี่ยดอกละ5 บาท
โอ้เด็ดดอกขายได้
ครับ
ดอกละ5 บาท
ครับ
โอ้โห
ไม่ได้ขายต้นครับขายดอก
ทีนี้กลุ่มลูกค้าเนี่ยที่มาคือ เอาไปอบแห้งถูกไหมฮะ
เป็นบริษัทฮะ เขามาซื้อผมหลายปีแล้ว แล้วก็ บริษัทที่ เขามาซื้อเนี่ยก็ มาซื้ออยู่ นานมาก ตั้งแต่ เริ่มแรกเลยเนี่ย เป็นสิบสิบปีมาแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าให้ผมทำไม้ประเภทพวกนี้ ไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับ
อืมครับ
นอกจากผม ผมก็เลยทำให้เขา พอทำให้เขาปุ๊บก็ พอทำให้เขาปุ๊บนี่ก็ อัน แรกๆเลยก็บางอันก็ใช้ได้บางอันใช้ไม่ได้
ครับ
อันไหนใช้ได้ผมก็ ไม่ขายต้น
ฮะ
แล้วก็ทำเด็ดดอกให้เขา
เรียกว่าแปลงนี้ทั้งแปลงนี่คือ
ครับ
ตัดดอกเป็นดอกขายเลยดอกละ5
เด็ด
บาท10 บาท
ครับ
อือหือ เรียกว่าและไอ้เจ้าตัวนี้นี่ถ้า ข้อมูลนี่คือมันออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆก็ดีเก็บเงินไปเรื่อยๆโอ้ดีเหมือนกัน
ออกไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าปีหนึ่งเนี่ยมันจะออก2 ครั้ง
ครับ
แล้วมันออกสุดแล้วเนี่ยนะ
ครับ
พอใกล้จะสุดเราก็ตัด เดี๋ยวตรงแถวเนี้ยมันแทงดอกอีก
อืม เออก็นี่เป็นอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นนะ
ครับ
เออเป็นสวนที่มีเอกลักษณ์ ก็ทีนี้ แล้วตรงนี้ก็คือเหมือนได้ทั้งหมดเหมือนกันเลยเนี่ยพวกเนี้ย
แถวนี้ บางต้นเด็ดดอกได้ บางต้นก็สีอย่างนี้เขาไม่เอา
อ๋อ ทีนี้พอเขาไปอบแห้งสีมันเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับสีเหมือนเดิมก็คือต้องเป็นสีชมพู
ครับ
ถ้ามีสีเหลืองอย่างนี้เขาไม่เอา
อ๋อ
พอสีเหลืองเนี่ยไปอบแล้วมันจะซีด
ไม่สวย
ไม่สวยไม่สวยสีไม่สวย
เขาจริงๆแล้วพออบแห้งเสร็จไว้ลูกค้าที่เขาเอาไปทำเนี่ย เขาไปทำไงไปใส่โหลหรือไปไง
ไปใส่โหลครับ
ไปใส่โหล
ไปใส่โหลแก้วครับ เนื่องจากคนงาน
อืม
มันน้อย จากโควิดมาลูกค้าที่มาซื้อต้นเนี่ย
ครับ
ต่างประเทศไม่เข้า
ครับ
ก็ทำให้เราขาดรายได้ไปเยอะ
ครับ ทุกสวนช่วงนี้บ่นกันนะครับ
ครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ ลูกน้องเราเหลือน้อย
ครับ
ลูกน้องเหลือน้อยก็ จำเป็นที่เจ้าของ ก็จะต้อง
ต้อง ช่วยดูแลหน่อย
ช่วยดูแลต้องหนักหน่อย
ครับ
ต้องดูแลหนักหน่อย แล้วคนงานก็ไม่ใช่หาง่ายหายาก
ครับ เรียกว่าอยู่ในวงการกล้วยไม้มาทั้งชีวิตว่างั้นเถอะ
ครับ
อือหือ
ซื้อแวนด้าพะทู ออกมาสวยที่บอกต้น2 ล้านไม่ขาย
ครับ
ที่เพชรบุรีตัดใหม่
ครับ
ตอนเขามีประกวด ก็ปรากฏว่า สิงคโปร์มาขอซื้อ ไอ้ตอนนั้นน่ะที่มาขอซื้อเนี่ยเราอยากขาย
ครับ
แต่เราเด็กใหม่
ครับ
คนนั้นก็บอกเฮ้ยไอ้แขกคนนี้กูพามานะกูขอ 20%
อืม
สักเดี๋ยวมากันใหญ่เลยบอกทุกคนขอ 20% บอก
แล้วเราจะเหลืออะไร
เอางี้ 20% เนี่ยเอาไปแล้วไปแบ่งกันเขาบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วกูพามา
อืม
คนนู้นก็ไม่ได้คนนี้ไม่ได้แล้วผมจะขายได้ไงขายก็
ไม่เหลืออะไร
ไม่เหลืออะไร
ครับ
ก็ไม่ขาย
แล้วคุณลุงได้ต้นนี้มายังไงนะ
ก็จากหมอชวลิต
เหรอ
หมอชวลิต หมอสมมาตร
ครับไปจับไม้มา
ซื้อลูกไม้มา
ซื้อลูกไม้มา
พอร์ตหนึ่
ครับ
งก็บานต้นนี้สวยที่สุด ในสมัยนั้นนะ
อืม ครับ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 
แต่ถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้ ห่างไกลกันเยอะเพราะว่าสมัยนี้มันเราพัฒนาแล้ว
ครับครับครับ ครับ
สมัยนั้นก็ถือว่าสวยแล้ว
ครับ
ครับ
พูดแล้วสรุปว่าไงได้ขายไหม
ไม่ได้ขายก็ทำลูกออกมาก็ขายกันเละเลยอ่ะ
<laughs>
ขายกันโอ้โหลูกมันขายดี แต่เชื่อไหมมันสวยสุดยอดแล้วเนี่ยทำลูกออกมาแทนที่จะสวยเท่าแม่ สวยสู้แม่ไม่ได้
อืม เป็นงั้นไป
พอสวยสู้แม่ไม่ได้เราก็มาคิด เอ๊ะทำไมกล้วยไม้เนี่ยสวยมากๆเนี่ย จะสังเกตเลยจะเป็นรองเท้านาลีหรือเป็น เวนด้าหรือจะเป็นแคทเลียอะไรเนี่ย ถ้ามันสวยสุดขีดแล้วเนี่ย แล้วเราไปผสมเนี่ย บางทีมันไม่ประสบความสำเร็จก็ได้
อืม
หรือมันอาจจะสวยก็ได้
ครับ
ครับยกตัวอย่างนางงาม จักรวาลเนี่ย
ครับ
พ่อ เพิ่มหน้ายาว แม่หน้าสั้นออกลูกออกมาสวยพอดี
อืมครับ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 
ใช่ไหมฮะ ทำไมน้องสาวออกมาสวยสู้พี่สาวไม่ได้
อืมครับเนี่ยความหลากหลาย
อย่างเงี้ย ต้นไม้เหมือนกัน
ครับ
ผมก็มาคิดอ๋อ พ่อพันธุ์ในป่าเนี่ยบางทีไม่สวยแต่เราหาคู่ให้มันเนี่ย จับมันต้องมีสวยบ้าง แล้วกล้วยไม้เนี่ยมันไม่ใช่เหมือนคนเหมือนสัตว์ออกทีละ ตัวหรือทีละต้นสองต้น มันออกทีตั้งเยอะแล้วเราก็ไม่คัดต้นสวย
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยมันก็ได้เปรียบ
อืมนี่คือจุดเริ่มต้น
เจอจุดเริ่มต้นการผสมพันธุ์ต้นไม้ว่า
ครับ
ผสมพันธุ์เนี่ยที่จะมันจะสวยเนี่ย เพราะว่าต้นไม้เนี่ย มันมีเมล็ดเยอะ
ครับ
มันก็จะได้หลากหลายแล้วเราก็ได้คัดพันธุ์กัน
ครับ
ครับเดี๋ยวฮะ
อืม
ครับก็เรียกว่าได้พูดคุยกับคุณลุงเย็นนะครับซึ่ง เย็นออร์คิดนะครับ มาสักหลักพักหนึ่งนะครับก็คงสงสัยท่าทางน่าจะเรื่องยาวแหละครับเพราะว่า ท่านมีความรู้และประสบการณ์ที่จะมอบให้พวกเราเนี่ยเรียกว่าเต็มๆเลยนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ครับก็คงจะต้อง พอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็มิตรชลจะได้นำเรื่องราวประสบการณ์ที่ คุณลุงเย็นเนี่ยสั่งสมมานะครับสำหรับแฟน กล้วยไม้นะครับพลาดไม่ได้ครับใน EP ต่อๆไปครับก็จะมีเทคนิควิธีการปลูกเลี้ยงต่างๆนะครับ สามารถนำไปใช้ได้โดยตรงนะครับไม่ต้องลองผิดลองถูกจากผู้มีประสบการณ์ตัวจริงเสียงจริงครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับ ก็ก่อนที่จะไปก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มิตรชลด้วยครับพบกันใหม่ EP หน้ามิตรชลจะนำเรื่องราวของ ชีวประวัตินะความเป็นไปเป็นมาต่างๆของคุณลุงเย็นนะครับแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ ครับสวัสดีครับ